มาครับวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการเปิดหัวนะครับสำหรับการไขหัวนะครับสำหรับมือใหม่นะครับคนที่เป็นแล้วก็อาจจะทำเก่งกว่าผมนะครับมาดูครับ นี่นะการไขหัวหรือการเปิดหัวนะครับอันนี้หูซ้ายใช่ไหมครับหูขวาใช่ไหมครับเราก็ดูครับไล่มาครับนี่เห็นไหมครับ นี่ผมเอาปากกาเมจิก ไอเขาเรียกว่าหมายให้เรานะครับเห็นไหมนะครับเราต้องทำการนะครับเอาเข็มนะครับจิ้มตรงนี้นะครับรัดตรงนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวตัดมาดูที่ผมจิ้มนะครับนี่นะครับตอนนี้ผมก็จิ้มนะครับจากฝั่งซ้ายเออฝั่งขวามาฝั่งซ้ายนะครับนี่ครับดูนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราทำการนะครับ เอา ใบมีดนะครับปาดตรงนี้นะครับเนี่ยครับตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวตัดมาดูนะครับนี่นะครับพอเราทำการปาดเรียบร้อยนะครับนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยเราก็ถอนเข็มออกนะครับปั๊บเราก็จำดีๆนะฮะเนี่ยระหว่างหูซ้ายถึงหูขวาแล้วก็ตรงกลางครับย้ำนะครับต้องตรงกลางนะครับถ้าไม่กลางนะครับ มันเขาเรียกว่าจะโดนเส้นนะฮะจะโดนเส้นทำให้เราไขหัวเสร็จแล้วเข้าเข้าไปนะครับไก่มันจะเดินไม่ตรงนะครับไก่เอียงไก่เดินเสียเส้นเลยนะครับเอาละครับนี่นะครับหลังจากที่เราปาดเรียบร้อยนะครับเราก็เอาเข็มนะครับนี่ครับพันกันได้นะครับ ตามจริงเข็มมันต้องยาวกว่านี้นะครับ พอดีเข็มมันหายนะครับเนี่ยแทงอย่างนี้นะครับเนี่ยค่อยๆแทงตรงนะครับ เนี่ยเนี่ยแล้วหมุนนะครับ ทำไม ไว้นะครับเนี่ยครับ ตรงๆนะครับเนี่ย แล้วก็แทงไม่ต้องลึกมากครับ ไปดึงหัวไข่มานะครับ นี่ครับ นี่นะ นี่นะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่นะครับไข่มันนะครับ นี่ นี่นะครับอ่าเอาใบมีดมาให้หน่อยมือข้างซ้าย อ่านะครับปาดเลย ปาดเลยปาดทิ้งนะครับ ปาดเลยปาดเลย แวบนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ไข่มันนะครับนี่นะครับ อ่ะต่อต่อไปนะครับถ้าไก่บวมเยอะก็รีดนะฮะรีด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 นะครับ นี่รีดรีดดันเลยครับดันนะครับ เนี่ยแล้วก็อย่างนี้ครับ เนี่ย เห็นไหมเห็นไหมครับ นี่ นี่ดัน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 ถ้าไก่ไม่ใครไม่กลัวแบบสกปรกก็ดูดนะฮะอ่าโอเคนะครับแล้วก็เอาน้ำเช็ดนะครับ นี่ครับ ลองดูนะครับไขเสร็จนะเนี่ยไก่ก็